ทำไมพนักงานจึงลาออก มันมีหลายงานวิจัย มีผลสำรวจเต็มไปหมดนะครับ แต่ผลสำรวจอันนี้ผมว่าเขาเรียงลำดับมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็เห็นเหตุผลต่างๆนานาที่ สามารถเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมได้นะครับ หลักๆครับเขาแบ่งเป็น สิบสอง เหตุผลด้วยกัน แล้วก็ทำชาร์ตขึ้นมา เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ ลองไล่ฟังดูนะครับ แล้วก็คิดตามตอนผมอ่านเนี่ย ก็ต้องบอกว่าก็จุกเหมือนกันนะครับ หนึ่ง หัวหน้าที่ไม่เป็นห่วงเป็นใยครับ uncaring leaders คนไม่ได้ลาออกจากงานครับ คนลาออกจากหัวหน้าครับ อันนี้หลายคนเคยได้ยินคำพูดนี้อยู่แล้วนะครับ สอง ความคาดหวังในผลงานที่สูงเกินไป จนไม่ยั่งยืน คือเราคาดหวังเยอะเกินไป อาจจะสภาวะกดดันจากเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องโรคระบาด ก็ทำให้เราอยากให้พนักงานนั้น outperform มากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็เลยกดดันมากไป แล้วมันก็ไม่ยั่งยืนด้วยนะครับ สาม การขาดโอกาสในการเติบโต และการพัฒนาในหน้าที่การงาน อันนี้ก็คือ career development นั่นเอง สี่ การขาดงานที่มีความหมาย นี่คือ meaningful work เลย ห้า การขาดการสนับสนุนด้านสุขภาพ และความเป็นอยู่ให้กับพนักงาน ก็คือเรื่องของ health and well-being หก ค่าตอบแทนที่ไม่เหมาะสม อันนี้คือคลาสสิกอยู่แล้วนะครับ เจ็ด การขาดความยืดหยุ่นเรื่องสถานที่ทำงาน คือ flexibility แปด เพื่อนร่วมงานที่พึ่งพาไม่ได้ และไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็คือสภาพแวดล้อมของอ่าสังคมที่อยู่ด้วยไม่ค่อยดี เก้า สภาพแวดล้อมสถานที่ทำงานที่ไม่ปลอดภัย อันนี้เป็นในแง่ของ physical workplace ด้วย สิบ ชุมชนที่แบ่งแยกปิดกั้น และไม่รู้สึกเป็นหนึ่งเดียว คือรู้สึกไม่เป็น inclusive นะครับ สิบเอ็ด การเข้าถึงทรัพยากรได้น้อยเกินไป บริษัทเราอาจจะเล็กเกินไป หรืออาจจะปิดกั้นบางสิ่งบางอย่าง ทำให้พนักงานเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงทรัพยากรที่จำเป็นต่อการทำงาน สิบสอง การขาดความสะดวก และมีความจำเป็นที่ต้องเดินทางโดยไม่สมเหตุสมผล ก็คือมันไกลเกินไป หรือว่าอาจจะเดินทางลำบากเกินไปเมื่อเทียบกับระยะทางต่างๆ สิบสอง ข้อนี้ครับ ก็ลองฟังแล้วก็คิดตามนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ย ถ้าทุกท่านเป็นผู้บริหารองค์กรเนี่ย อันไหนที่คิดว่าสีแดงครับ ก็คือเป็นที่เราต้องแก้ไขโดยด่วน ส่วนถ้าเป็นพนักงานครับ ไม่แน่ใจทุกท่านคิดเห็นยังไง เห็นด้วยไหมครับกับ สิบสอง เหตุผลนี้นะครับ โดยเฉพาะกับประมาณ สามถึงสี่ เหตุผลแรกๆ หัวหน้าไม่เป็นห่วงเป็นใย สอง ความคาดหวังในผลงานสูงจนไม่ยั่งยืน สาม การขาดโอกาสในการเติบโต และการพัฒนาหน้าที่ในการงาน สี่ การขาดงานที่มีความหมาย และ ห้า การขาดการสนับสนุนด้านสุขภาพ และความเป็นอยู่ให้กับพนักงาน นี่คือ สิบสอง เหตุผลหลักๆนะครับ แมคเคนซี่ เขาเอา สิบสอง เหตุผลนี้มารวบรวมกันนะครับ และทำให้เราเนี่ยได้เห็นภาพในอีกมุมหนึ่งใน สาม เหตุผลจาก สิบสอง เหตุผลนี้ หนึ่ง เพราะพวกเขาทำได้ สอง เพราะพวกเขาไม่พอใจ สาม เพราะพวกเขาเหนื่อยล้า พวกเขาทำได้คืออะไรครับ เขาบอกว่าการลาออกจากงานก่อนหน้านี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลมากๆ แต่ในปัจจุบันไม่เป็นเช่นนั้นแล้วครับ ต้นทุนของการเปลี่ยนงานมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ประวัติการทำงานที่ไม่ต่อเนื่องกัน มันไม่ได้อยู่ในเรซูเม่ แล้วก็คนก็ไม่ได้มองว่าคนคนนี้เป็นคนไม่สู้งานอีกต่อไป แล้วก็เรื่องของการทำงานทางไกลเป็นที่ยอมรับมากขึ้น ทำให้พนักงานในหลายๆอุตสาหกรรมก็มั่นใจนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถหางานจากที่ไหนก็ได้เมื่อเขาพร้อม แล้วก็การเข้าถึงข้อมูลการหางานเนี่ยมันง่ายขึ้นกว่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผ่านการบอกเล่าปากต่อปาก ผ่านเว็บไซต์โซเชียลมีเดีย ดังนั้นครับ พวกเขาเลยไม่จำเป็นต้องหวังพึ่งทรัพยากรของส่วนจัดหางานแบบเดิมอีกต่อไป เขาเห็นแล้วว่า เอ้ย ฉันก็ไม่ต้องง้อใครนี่ มันสามารถมีวิธีการในการเข้าถึงแหล่งงานต่างๆได้ง่ายกว่าเดิม สอง ครับ เพราะพวกเขาไม่พอใจ เหล่าคนที่สมัครใจลาออกเล่าว่าประสบการณ์ทำงานกับหัวหน้าที่ไม่เป็นห่วงเป็นใย ความคาดหวังในผลงานที่สูงมากจนไม่สามารถทำงานแบบยั่งยืนได้ รวมถึงการขาดความก้าวหน้าทางอาชีพการงานเป็นสาเหตุใหญ่ที่สุดในการตัดสินใจลาออกอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วใน สิบสอง เหตุผลนั้นนะครับ พนักงานครับเห็นถึงการที่บริษัทสั่งพักงาน หรือเลิกจ้างเพื่อนร่วมงานของเขาในช่วงที่ธุรกิจชะลอตัวทำให้คนที่เหลือครับรู้สึกขุ่นเคืองที่ต้องรับภาระที่หนักกว่าเดิม และต้องทุ่มเวลามากขึ้นเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดต่อไป ซึ่งหลายครั้งทำไปด้วยทรัพยากรที่น้อยกว่าเดิมด้วยก็หนักขึ้น และอย่างที่สามครับ พวกเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยล้าครับ จากการทำวิจัยพบครับว่าสภาวะสุขภาพจิตตกต่ำหมดไฟ ความเครียด ความจำเป็นที่จะต้องดูแลครอบครัว และการสำนึกคิดได้ถึงจุดประสงค์ของตัวเองในช่วงโควิด ความหมายในงานกับความหมายของชีวิต ต่างมีผลครับทำให้พนักงานหลายคนเลือกที่จะลาออก แม้จะไม่มีงานรองรับ ยกตัวอย่างครับ เขาบอกว่ามีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งทำงานอย่างตึงเครียดเป็นเวลาสองปี ทำให้พวกเขาพบว่าสามารถอยู่กินได้ด้วยเงินที่หาจากเพียงคนเดียว ทำให้พวกเขามีเวลาอยู่กับลูกของพวกเขามากขึ้น ในหมู่คนที่ลาออกจากงานครับ ตัวเลขนี้เห็นได้ชัดเจนที่สุดครับ โดยเฉพาะในงานส่วนที่เกี่ยวข้องกับโควิดที่มีผลกระทบ ภาคผู้บริโภคและค้าปลีก สุขอนามัย ด้านการศึกษา ได้รับแรงกดดันมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเหตุผลครับ